สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เรามาดูราคาผักเช้านี้ เริ่มที่กระเทียมก่อนเลยนะคะ กิโลกรัมละ 45 บาทกะเพรากิโลกรัมละ 35 มะเขือม่วง มะเขือตอแหลกิโลกรัมละ 15 บาทค่ะ แล้วหน้านี้สะเดาออกดอกนะคะ ดอกสะเดากรัมละ 10 บาทค่ะ มะเขือเทศท้อร้านนี้กิโลกรัมละ 30 บาท คุณยายบอกว่าร้านอื่นเขาขายกัน 35-40 คุณยายเอากำไรแค่นิดเดียวสงสารคนซื้อค่ะ หอมใหญ่ไทยกิโลกรัมละ 23 บาทค่ะ อันนี้เป็นหอมใหญ่จีนนะคะ 30 บาท มันฝรั่ง 30 บาท กิโลกรัมละ มะเขือเทศสีดาถูกลงมาแล้วนะคะ กิโลกรัมละ 50 บาท กะเพราไม่เท่ากันนะคะ แต่ละร้านถั่วฝักยาว 40 บาท ร้านนี้สะเดาขายกรัมละ 7 บาทเองนะคะ เห็ดรวมแพ็คละ 20 บาท เห็ดภูฐานแพงขึ้นมาแล้วนะคะ แพ็คละ 18 บาท มะนาวร้านนี้ 2 บาทค่ะ เปลือกบางน้ำดีเลยนะคะ อันนี้เรียกกะหล่ำหัวใจค่ะ ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 20 ใบบัวบกกรัมละ 8 บาท อันนี้เป็นถุงนะคะ ต้นหอมร้านนี้ 50 บาทค่ะ สวย ผักชีร้านนี้ 40 บาท ตั้งโอหรือผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ 60 บาท ผักชีฝรั่ง 40 บาท ผักชีลาว 40 บาท พริกเขียวกิโลกรัมละ 30 บาท พริกสวนเชียงใหม่สวยมากเลยนะคะ กิโลกรัมละ 50 บาท กะหล่ำปีกิโลกรัมละ 20 ผักกาดลุยกิโลกรัมละ 30 ดอกกะหล่ำ 25 บาท ถั่วฝักยาว 50 บาท ผักกาดลุย 25 เห็ดภูฐานแพ็คละ 15 เห็ดเข็มข้าวโพดอ่อนแพ็คละ 10 บาท แครอทกิโลกรัมละ 25 บาท ฝักกระเจี๊ยบกิโลกรัมละ 30 บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ 40 บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ 18 ผักบุ้งจีน 30 บาท ผักชีลาว 30 บาท เบอร์สวยนะคะ กวางตุ้งกิโลกรัมละ 12 บาท ผักโขมกิโลกรัมละ 15 บาท มะระกิโลกรัมละ 15 บาท มะเขือยาว 15 บาท ไชเท้า 12 บาท นี้เป็นพริกยำนะคะ กิโลกรัมละ 25 เมื่อ 2 วันก่อนกิโลกรัมละ 10 บาทอยู่เลยค่ะ บรอกโคลีกิโลกรัมละ 70 บาท พริกขี้หนูสวนกิโลกรัมละ 60 บาท พริกแดงเด็ดกิโลกรัมละ 50 บาท ดอกกะหล่ำจีน 60 บาท มะนาวร้านนี้ 10 ใบ 45 บาทนะคะ หอมยำหอมใหญ่กิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือเทศสีดา พันธุ์นี้เขาจะสวยนะคะ ไม่ค่อยเละค่ะ ผิวแข็งมากเลยค่ะ อันนี้พริกขี้หนูแดงร้านนี้กิโลกรัมละ 40 บาทนะคะ พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ 70 บาท ถั่วลันเตากิโลกรัมละ 90 บาท พริกขี้หนูแดงร้านนี้กิโลกรัมละ35 บาท มะเขือพวง120ผักบุ้งร้านนี้25 บาทเองนะคะ อันนี้เป็นหอมใหญ่ไทยค่ะ มะเขือเทศสีดาร้านนี้55 บาท นี่บวบเหลี่ยมค่ะ20 บาท มะเขือเปราะ12 บาท แตงร้าน12 บาท ในขณะที่ร้านอื่น30 บาทนะคะ นี่กวางตุ้ง10 บาท คะน้า12 บาท เรามาดูกันค่ะว่าทำไมแตงร้านร้านนี้ถูก นี่เทียบกับมะเขือ เทียบกับมือดูลูกใหญ่มากเลยค่ะ เป็นลูกใหญ่ อันนี้พริกผักชีร้านนี้25 บาท ร้านนี้30 บาท บางร้านขายกิโลกรัมละ20 บาทเองนะคะ นี่ผักโขมถุงละ50 บาท หอมแดงไทย หอมแดงอินโด ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ65 บาท เป็นยังไงกันบ้างคะราคาผักวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มาม่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ